ยามนั้นราศีเสาบอกว่าปันเขา กูเบาใจเป็นเทวดา กูเป็นตุนสรุมเอวห้ากุมเขา กูจะเข้าป่าไม้นั่งอยู่ภาวนา หวังเออในแทดพยาพระกฏเกิดเป็นพาเจ้า ดีแหละเจ้าตุนบุญวิเศษขอเฮอสมเด็จดังใจเจ้า เบิ้นดังใจมีตอนเนอ ไว้เส ในหาบเอา เข้าปันก่อน โกแสนอิ่มแล้วแค้นหากมีแห้ง การไปถึงนาตีนำแม่ใหญ่เลี้ยนจรา เสาก็เอาบัตรแก้ว สักใส่ตกลุง อาติทานว่า กันกูจักเป็นผ้าเจ้าเตะเต็งเตะ ขอหือบาทนี้ ไหลขึ้นกาไปเลอ ขออย่าลงไปไต บาทก็ไหลลองขึ้นไปแล้วก็จุ้มลงสอนกันไว้ เหลือบัตรซ้ำอัน อันเป็นของสัพพัญญูเสาซ้ำตุนตุนเป็นปี ยามนานพญานาคตัวอยู่ปืดแม่น้ำก็นอนตื่นขึ้นมาเฮกว่าปิ้นสังมา พาเจ้าเกิดมาแถมแทง ยามนั้น พาสิทัดเจ้า ก็แค้นหากดีใจ เมื่อว่าจักได้เป็นสัพพัญญู หากมีเต็งแต่ เจ้าก็ ขายตีแล้ว เลิกหาตีอยู่ภาวนา เจ้าก็ไปหัน กุนปัดยาถาอยู่เฮียมตัง ใจก็มีใจเสรนาดี ยกเอายา ข้าเขียวแปดกำตันหือ เจ้าก็หลับเอาแล้วไปปบใสไม่สีข้ามตุนหนุ่ม รวมหักดีปึงแต่ ซับแมนแห่งใจ เจ้าก็เอา อย่าแปดกำปูเสือ ยามนั้นอย่าคาเขียวก็ใกล้เกิดเป็นแตนแก้ว เจ้าก็ขึ้นนางแล้ว ต่างอยู่ภาวนา เอาอานาปานาใส่ใจว่าไว้ การกูไม่ได้เป็นผาเสากูเบาได้ลูกกาไปไหนแลเนอ ยามนั้นพญามารผู้จังไรใจบาปอาธรรม มันก็ว่า จักไป ลบเอาแตนปลังการคุมิงผาเสา เอาเสือกเขาไปแต่ ว่าจะตัดขาดป้าตา เขาก็งามเอาก่อนศีลาผาใหญ่ ยกให้ขึ้นเมืองฟ้า บ่ย่อยเป็นพุง ว่าหือตกลงมาจับใส่หัวผ้าเจ้า มาหอดไก่ตุ้นเต่าหลดเป็นดอกโบแสน เผยแผนหล่อม ตุ้นคำสลัด หมอกนาดได้จี้แล้ว ไก่เกิดเป็นหาฝุ่นเงินและพินหาฝุ่นคำ นำนาไหวบูจากองก่อ พญามารใดพอแล้ว ซ่อมเก็ดพิษใจ ไล่เลียนเข้าไปหาปิ้นหมู หบเบาเปตันเจ้าก็แขนหักเลือแห้งนั่นแล้ว พญามารไอจนลงถามต่อ ชีธาเดยแต่นปลังกันนี่ เป็นของไผ คิงอยู่เนื้อมันใด คิงนี่สื่อมาใดดีแห่งในมา หรือว่า หลักเอาของเปิน ก้อยบอกมารีบหอน สัตว์ขี้ผอมมีแต่เอาออกมาแน่ ยามนั้นสิทธัตตะ เจ้าขันกำว่าแมน แต่นี่กูไม่ได้สืบมาแต่ซุ้มปั้น ของตันกูลงลาย สั่งมีมาหลายสัตว์ นำยาเต่ามีไว้ เดินหน้าแผ่นดิน เจ้าก็ยกมือจีเสแล้วนางหนอธรณี ก็บุออกมาจอยกำ นางก็ยอมือไหววันตานักโบส นางก็ลดกี่มวยเก่าลุงแล้ว ก็เปลี่ยนนำออกมา กลายเป็นกุ้งกายามูนานำตีฟองแม่ใหญ่ ไหลทิบไอจนหายหายกาปันลุม ยามนั้นเจ้าก็นางอยู่ห่านปฏิบัติภาวนา ฉันใดจักแทดพยาพระกฏเกิดเป็นผาเจ้า เจ้าก็พิจารณา คือหันธรรมอันแม่น เอาอานาปานานุสติ ถวยหาลุมเขาออก ใจแลลุม มันเบามันเต็งแต่เกิดดับ วุ่นวายตายเกิดหย่อนกิเลสตัณหา ทุกขสัจจัง ทุกในโตหากมีปินแต่ ทุกขสมุทัยยังหากโหตุกนี่ปินกิเลสตัณหา มากาสัจจัง เป็นของปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน หักเป็นตีแล้ว นิโรธาสัจจังคือหักได้นิพพานแก้วอันดับ ตุกตั้งหลาย อันดับตุกกิเลสตัณหา สัจธรรม หักได้แท้แล้ว เจ้าก็แท้พยาแล้วดีงามใสสอง พยาทิพย์เจ้าปองแล้วจักได้แอวสอนธรรม ยามนั้นพญามารอายจัง ไรใจบาป มันก็ปอกเมื่อถึงตีอยู่เก่าหอใหญ่เมืองสวรรค์ ลูกเยงมันสามสาว ก็ออกมาถามเจ้า เฮกว่า เจ้าปอคอยลูกแหงในมา ปอนี่เหมือนตกใจตื่นมาหอดนี่ ขอหมอกข่อยลูกหน่อยสามหนอเยงงาม ยามนั้นปิดตาอายจนมานก็ใครบอก ปอนี่หบเหมาแปะ พาเจ้าจือโกตมา ปอนี่ยืนเหลือใจจึงมาหอดนี่ โอ้ยโอ้ยนอ อย่าขี้ดอกเจ้าปอเฮยอย่าขี้ ลูกซ้ำเช้า จากเมื่อซอยกำ ลูกสักลักเอาไอ้กุนนั่น เป็นเหยื่อของเฮาและเนอ ยามนั้นชาวเมืองแทน ก็ย้อนลุ่งโลกกว้าง แพ้วหอดตัดดีเจ้า อยู่สั่งนางอยู่ภาวนา นางก็ไขว่าจาออกมาเป็นขอ เฮกว่าเจ้าเฮยเจ้า เจ้าอยู่เฝ้าตีนี่มีกี่หลายวัน ชิกมาต่อมาอยู่จอมนางน้อง ลาลักเจ้าบ่มีกูเลี้ยงสอง จื่อแหงหล่าตัวน้อยนางอ่อนรากา ของดีนา มันหักมีตีนี่ มือขวานใส่ก่อยมาตาวางขา มือขวานขวาก่อยมาตาใส่อกนางหน่อย เจ้ายอดสอยขอเปิงคู่นา นางสักคอเป็นตาสีใจตึงวานบอกกาย นางถนสอง บอกแถมมาแถง จื่อแหงหล่านางหน่อยชื่อว่าอาราตี มีกันสางขอบอกมาปันน้อง ลาหมอปองขออยู่จอมใจ ใส่ใจนางของบ่เลื่อมใจใด นางถนสาม บอกบี้มาแข่ง จื่อตัวหล่าแม่น้อยห้องว่าแตนหา จันดาเสียงขออยู่แฝงอยู่แป้งแลบขาง เจ้างามจัง ขอโผดเอานางพองตอน เขาก็มาคับอ่อยใจอ่อยคอพระเจ้า เจ้าหมอเข้าใจหูเฮ็ดอยู่สะบ้าน ยามนั้นสัพปัญญูเจ้าใจดีจังปากเฮกว่า สูซ้ำนางอย่ามาแถมแทง กูนี่แทดพยาพระกดเกิดเปลี่ยนผาเสา เรื่องกิเลสแดนหากูตัดเชมเบามีเต็งแต่ เบามีใจกิ่งของลากโลกสูงสารเลนเดอ ตัวสูนาง มีการนางหอจินกับดุกตึงอิน เต็มไปด้วยอาจุมนำเนา ยามนั้นสองหนอหลาปีน้องควรเลียนไปออกนี้ บุญมีในพับแป่ฟุ้งหมูจนมาน เจ้าก็มีใจดี ใครผดผีผดกุนโลกกว้าง เจ้าก็ระนึกถึงราศีเจ้าวักกีหาหนอ อันนี้ออกไปอยู่ป่าลากว้าง เจ้าก็เตียวตังเขาไปสอทำหา เขาตังหลัก ก็หันต้นคำเจ้า เรียกว่า พยาไปหลับตอน ตันเจ้าสักออกมาจักมาสู่หาเฮา กันว่าเขาตั้งหลาย มีสัจจะต่างว่าแล้ว ลากำหนึ่งโกสะดงตื่นลืมโต ไผก็มีใจเจตนาดีออกมาไขไหว ลีแด่เจ้าเฮยเจ้า เจ้านี่มีการสังจึงมาหอดนี่ กามกวนโต ราศีเจ้าหาหนอ มัดนี้กูแทดพยาพระกฏเกิดเปลี่ยนผาเจ้า กูนี่เข้าใจหูฟุ้งหมูสัจธรรม บัดนี้วางใครหือสู้หู จึงแอวเพียวมา ปุ่นมาได้หกปี กูก็คัดใจออกแห้งปิ้นแต่ เฮาปฏิบัติสิ่งเหล่านาน มันเป็นโลกียาสาร มันเมาถึงยันใด หลักดีแต่มันเป็นวิปัสสนากรรมฐานจึงเป็นตีแล้ว